วกหรือไงวะ แกยิ้มบ้าอะไรของแก มีเลือดไหลออกมาจากตาด้วย รีบคิดเงินสิโว้ย ฮะ ชิบหายแล้ว ไม่นะ เป็นอะไรไป เจริม เออไม่มีอะไรตัวเว้ย ฉันกำลังจะตกรถบัสแล้ว นี่ลุงรับผิดชอบ ไม่อย่า ฝันร้ายที่คอยทรมานผมมาตลอด มันได้เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ แต่ว่า ความฝันนั่นได้เกิดขึ้นจริงแล้ว และมันก็ไม่ใช่ความฝันธรรมดาต่อไป
ช่วยด้วยอย่า ความฝันที่เลวร้ายที่สุด
ตอนที่ 1ฝันร้าย ฝันร้าย กัดแม่ง อ่านก่อนใครได้ที่เพจแครอททันจัน